ด้านญาติของแรงงานไทยในอิสราเอลที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบก็ต้องการให้ภาครัฐนั้นเร่งให้การช่วยเหลือนำตัวกลับประเทศทันทีโดยเร็วค่ะแม้ว่าจะตอนนี้นั้นได้พำนับอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ตามค่ะ นี่เป็นภาพบาดแผลบริเวณหัวเข่าด้านซ้ายของนายกรัตกรพุทธสอนอายุ สี่สิบ ปีค่ะชาวตำบลบ้านท่ามอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบขณะที่ทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลก่อนจะได้รับการรักษาและนายจ้างรับตัวมาอยู่ที่ปลอดภัย นายกรัตกรเล่าว่าแม้ว่านายจ้างจะยืนยันว่าในเขตที่อาศัยอยู่เหตุการณ์สู้รบสงบแล้วแต่ก็ยังได้ยินเสียงปืนและการสู้รบกันอยู่ค่ะขณะที่ทางนายจ้างก็สั่งให้เตรียมเอกสารเพื่ออาจย้ายกระทันหันซึ่งตนเองนั้นก็ได้มีการเตรียมการที่จะเดินทางกลับแล้วแต่ว่าทางกงสุลติดต่อมาแค่เพียงในเรื่องของอาการบาดเจ็บเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของการเดินทางกลับนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันเวลาที่แน่ชัดค่ะ
เขาบอกแค่ว่า
แหละ
เขาถามว่าเป็นจะได้ของมาได้ว่าอยู่ที่ปลอดภัยอยู่ยังว่า ไอ้ บาดเจ็บจะได้ของอันมาได้ครับ
เอออย่ากลับไม่ได้บ่ได้บ่
ถามมา
บ่ได้บอกแต่แหละครับ
ครับเขาก็เขาบอกบอกว่า จะขึ้นครับตอนไหน
อ๋อ
แล้วเวลาใด ถามว่า แค่ว่าอยู่ที่ไอ้ปลอดภัยกอ และบาดแผลเป็นไดพ่อง มันนะครับ
อืม แต่ยังไม่ได้กำหนดเวลาแต่อย่ากลับมาได้เนาะ
บอกเขาว่า
ด้านนางสุภัตราพุทธสอนอายุ ห้าสิบเก้า ปีแม่ของนายกรัตกรก็บอกว่าอยากจะให้ลูกชายนั้นกลับมายังบ้านเกิดก่อนถึงแม้ลูกชายจะบอกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังคงเป็นห่วงอยู่จึงอยากให้ทางหน่วยงานของรัฐนั้นช่วยในการประสานให้ลูกชายนั้นกลับบ้านโดยเร็วค่ะ ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนางเกษรซ่อนกลิ่นอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวบ้านกรกน้ำซึมตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงที่ไม่สามารถที่จะติดต่อบุตรชายซึ่งเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลได้จนต้องร้องเรียนผ่านสื่อไปก่อนหน้านี้แม้ช่วงเย็นวันนี้ลูกชายนั้นได้ส่งข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าปลอดภัยจึงรู้สึกคลายความกังวลลงและในวันนี้ก็ยังสามารถส่งข้อความพูดคุยกับลูกชายได้เป็นระยะระยะแต่ว่าไม่สามารถที่จะวิดีโอคอลกันได้ค่ะคาดว่าเป็นเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นไม่เสถียร ทั้งนี้ลูกชายก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วได้ลงทะเบียนกับประเทศไทยแล้วคาดว่าหากสถานการณ์ดีขึ้นก็จะสามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ในเร็ววันนี้ค่ะ ขณะที่นางนิพาพรเมืองอินภรรยาของแรงงานไทยเปิดเผยว่าสามีไปทำงานอยู่ในสวนมะม่วงได้ประมาณปีกว่าแล้วซึ่งปกติก็พูดคุยกับสามีเป็นประจำทุกวันจึงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นและก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ยิงกันมาโดยตลอดแต่ว่าในครั้งนี้หนักที่สุดค่ะจึงรู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงสามีซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาบ้านเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย ก็ไม่แตกต่างจากนางสาวจันทนีเสียงแจ่มภรรยาของแรงงานไทยอีกคนนึงนะคะที่ระบุว่าสามีไปทำงานได้ประมาณสองปีแล้วค่ะไปเป็นคนงานอยู่ในสวนอะโวคาโดซึ่งก็ยังเหลืออีกสามปีตามสัญญาจ้างถึงจะได้เดินทางกลับประเทศไทยแต่ว่าหลังจากที่ทราบสถานการณ์ข่าวก็เป็นห่วงสามีแม้ว่าสถานที่ทำงานนั้นจะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศก็ห่างไกลจากจุดที่เกิดสงครามแล้วก็ตามแต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ค่ะ
ทำงานเก็บสวน เอ๊ย เก็บอาโวคาโดจ้ะ
อ๋อเก็บอะโวคาโดใช่ไหมฮะ
ทุกวันค่ะ บ่อยค่ะ
เออคุยผ่าน Messenger เหรอ
ใช่ค่ะ โทร <chuckles> ก็ตกใจค่ะ ห่วงเขา
อืมอืม
กลัวเขาจะเป็นอะไร
เราได้โทรหาทันทีเลยไหม
โทรค่ะ โทรคุยเลยค่ะ
อืมโทรคุยเลยทีนี้พอโทรติดเขารับแล้วเป็นไง
หายห่วงเลยค่ะเขาปลอดภัยดีค่ะ
อืม
ถ้าใจก็อยากให้กลับค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
เพราะว่ายังไงก็กลัวอยู่อะเนาะอืม
ใช่ค่ะ แต่ก็ ก็ต้องอยู่ต่อ
สำหรับแรงงานชาวโคราชที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลมีทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานในภาคการเกษตรค่ะ แต่ก็ยังมีความไม่ชัดเจนนะคะว่านายพงธรไม่ทราบนามสกุลที่กระทรวงแรงงานได้ระบุออกมาว่าเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคนที่ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันนั้นเป็นคนเดียวกับนายพงธรขุนศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือไม่ เพราะว่าครอบครัวยังไม่สามารถติดต่อได้ และก็หวังว่าจะไม่ใช่คนคนเดียวกันค่ะ